ครับผมสวัสดีครับสุดท้ายเราก็ขึ้นมาฮอดแล้ววัดภูมโนรม จังหวัดมุกดาหารครับผม อ่า เดี๋ยวพาเยี่ยมชมครับเดี๋ยวพาชม งามงามงาม มีสายรุ้งครับ แจ๋ว จะมีพระใหญ่เลยครับ พระเยอะบนยอดเขาเลยครับผม วัดภูมโนรมย์ โอเคเดี๋ยวพาไปชมวิว <laughs> มีพญานาคครับเดี๋ยวพาไปลอดท้องพญานาค ฟังเห็นคือประเทศเพื่อนบ้านเขาครับประเทศลาว สายน้ำที่เห็นคือแม่น้ำโขงนะครับเด้อ ทางด้านหนึ่งคือทิศเหนือ จะไหลลงไปสู่อุบลราชธานีพุ่นนะครับ ที่เราเห็นคือสะพานที่เราไปมาเมื่อกี้เลยครับสะพานมิตรภาพไทยลาวสองครับจังหวัดมุกดาหาร ส่วนที่เห็นคือพญานาคครับเดี๋ยวเราพาไปลอดท้องพญานาคกัน ไป ครับตอนนี้เขาเข้าสู่ประตูระฆังครับผม เดี๋ยวจะพาไปเคาะระฆังนะ นี่ เขาเอิ้นว่าประตูระฆังครับระฆังทอง
ขอถ่ายอยู่เลย เดินออกไปเอง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ต้องผลักกันเข้าอ่ะ
ใกล้สิฮอดแล้ว
เดี๋ยวสิย่ำสิย่ำกุ้งแซ่บกิน อืม มุมดี เอาไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
ส่วนหางครับ งามเลย พญานาคตัวนี้งาม
อ่าแต่ก็ยืนใช่ไหม
ฮัลโหลพี่อุ๋ยดูดิ ดูดิ ดูดิ
งามครับงามงามอีดี วัดภูมโนรมย์
แต่นั่งรถมาแล้วเดินต่อนิดนึง
อ้าว เป็นการจบคลิปครับผม คลิปหน้าพบกันไหมเพื่อได้มาเที่ยวอีก ไปหมองใดเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว หาปลาแล้วก็บางเที่ยวก็มาเที่ยวกับถ่ายคลิปไปน้ำครับไว้ถ้าเบิง ขอบคุณครับที่รับชม